เออเออสนุกเลย แต่ตอนแรกอะคึกเลยแหละดีใจใหญ่แต่สนุก เออ ได้ลงได้แต่อยู่ดูน้องเล่นนั่งนั่งตื้นๆน่ะได้
เดินไม่เป็นที่ดูแลเลย
ไงเอาไง เอาลงเหรอ เอาว่าเอามาเออเออเก็บเล่นอะไรลูกเก็บเล่นอะไรคะเออเล่นตาย น้องโมดูลูกน้องโมน้องโมดูบอลให้พ่อก่อนเฟิร์สเอาบอลเตะมานี่ก่อนเฟิร์สเอาบอลเตะมานี่ก่อนเอาแล้วแล้วทำไมไม่ซื้อแว่นตา แต่ทำไมไม่ใส่แว่นตาไอ้เฟิร์สอะ